บทนี้ก็สร้างลายตารางอิฐเป็นลายยอดนิยมที่แต่งเข้ากับลอฟเนี่ยมันเข้ากันได้ดีแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความสวยมีความดูแปลกแล้วก็ทำให้ลายลอฟที่เราแต่งขึ้นมาเนี่ยมันมีความโดดเด่นมากขึ้น วันนี้ก็เลยจะมาบอกกับเพื่อนๆวิธีการสร้าง ลายตารางอิฐเขาทำกันยังไงนะครับก็อันดับแรกเลยคือพื้นผนังพื้นผิวหรือผนังที่เราจะทำลายตารางอิฐเนี่ยให้ทำขั้นตอนเดียวกับที่เราทำลอฟฉาบลอฟเลยนะครับก็คือขึ้นลายนะฉาบสร้างลายไปหนึ่งรอบก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มตีตารางอิฐกันโดยใช้เทปกาวย่นเนี่ยเป็นตัวกำหนดเส้นขอบเขตของตารางเส้นขอบเขตของตารางอิฐซึ่ง ขนาดยอดนิยมนะครับก็จะประมาณ8 เซน คูณ25 เซนอยู่ประมาณนี้แต่จริงๆเล็กกว่านี้นิดนึงใหญ่กว่านี้หน่อยนึงก็ไม่ใช่ประเด็นนะเพราะว่าลายตารางอิฐเนี่ยเวลาเราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะดู สวยงามอยู่แล้วนะก้อนเล็กก้อนใหญ่ไม่เท่าไหร่มันจะอยู่ที่เส้นของเทปที่เราเอามาติด มากกว่าว่าถ้าเส้นใหญ่ไปเนี่ยมันจะมองดูไม่ค่อยสวยแต่ถ้าเส้นเล็กๆยิ่งเล็กยิ่งดีนะครับแต่ว่าที่ใช้งานอยู่จริงๆเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณแค่12 มิลนะจริงๆอยากได้สัก5 มิลหรือไม่เกิน9 มิลนะแต่ว่า หายากมาก หาไม่ค่อยได้นะครับก็เลยเท่าที่หาได้เล็กสุดตอนนี้อยู่ประมาณ12 มิลนะก็พอใช้งานได้นะครับอย่างในคลิปเนี่ยก็คือจะใช้ตัว12 มิลลักษณะ หรือวิธีการตีตารางเนี่ยให้เราตีแนวนอนก่อน นะครับให้เราตีแนวนอนก่อนคือเราก็ ขีด mark หัวท้ายของผนังเนี่ยนะครับ เราอาจจะใช้กำหนดจากพื้นขึ้นบนหรือจากบนลงล่างก็ได้นะครับโดยที่ขีด mark กำหนดไว้ว่าระยะห่าง ประมาณ8 เซนนะครับของแต่ละเส้นเนี่ยห่างกันประมาณ8 เซนพอเราติดแนวนอนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็มาติดแนวตั้งนะแนวตั้งเนี่ยก็ให้เรากำหนด mark เหมือนเดิมนะครับแต่ ถ้าที่ใช้อยู่ประมาณ25 เซนประมาณ25 เซนโดยที่ใช้เป็นประจำนะแล้วก็ดึงแนวตั้ง จากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนแต่ส่วนใหญ่จะบนลงล่างเนี่ยจะสะดวกง่ายกว่าพอเราดึงได้เป็นตารางเสร็จเรียบร้อยเราก็ค่อยมาใช้คัตเตอร์ตัดนะ กรีดตัดเพื่อเราจะได้แกะออกมาแล้วก็ ดึงให้มันเป็นรูปตารางอิฐหนึ่งวิธีการแกะก็คือเราแกะสลับช่องแล้วจะง่ายนะครับแล้วจะไม่งงสมมุติว่า1เส้นตรงลงมาเนี่ยเราตัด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  ใช้คัตเตอร์กรีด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 หมด ทุกช่องแล้วปุ๊บก็ดึงออก ช่องแรกพอเราดึงออกปุ๊บเราสลับช่อง2มาดึงช่อง3สลับดึงออกเนี่ยครับแล้วเราจะเห็นว่ามันเป็นช่องตารางสลับกันแล้วทีนี้พอล็อกต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมแล้วก็จะง่ายขึ้นแล้วเมื่อหลังจากที่เราแกะตารางเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาสีลอฟมาฉาบใส่เลยนะครับฉาบใส่ก็ฉาบเหมือนเราฉาบปูนสร้างลายเหมือนเราฉาบลายลอฟเพียงแต่ว่า ถ้าเราอยากต้องการที่จะให้มันมีสีเข้มอ่อนอยู่ในผนังนั้นเราก็หาสีตัวเข้มตัวอ่อนมาแต่งเอาเป็นช่องๆล็อกๆอันนี้ก็เป็นสีสันของผนังลายอิฐไปอีกแบบหนึ่งนะครับเมื่อเราฉาบสีเสร็จปุ๊บดึงเทปออกทั้งหมดเลยนะไม่ต้องรอให้สีแห้งละพอฉาบเสร็จทั้งผนังเราก็ดึงเทปออกได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยมาไล่ดูตามช่องตามอะไรที่มันอาจจะมีสีที่มันซึมเข้าไป บนเส้นสีขาวเราก็ค่อยเอาพู่กันมาแต่งเอาหลังจากนั้นก็เคลือบเงาจบนะ ลายตารางอิฐไม่ได้ทำยากอะไรหรอกเพียงแต่ว่าถ้าเรารู้หลักการแล้วเนี่ยใช้เวลานิดนึงต้องใจเย็นนะค่อยๆทำก็จะได้ความสวยงามของลอฟลายตารางอิฐมันจะเข้ากับผนังลอฟสีเทาสไตล์ดิบๆเนี่ยจะเข้ากันได้ดีแล้วก็มีความโดดเด่นสวยงามชัดเจนมากเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆลองไปประยุกต์ใช้งานดูนะครับแต่งผนังลอฟแล้วช่วยให้ผนังลอฟมีชีวิตชีวามีสีสันมากขึ้น ด้วยการแต่งลายตารางอิฐเพิ่มเติมเข้าไป